ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับอีเวนต์ของ Evo ชาละวันนะครับ บอกเลยว่าเป็นการ์ดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ตอนแรกผมก็กระหนิกกระหนิดใจอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะ แต่สุดท้ายก็คิดว่าจะทำนะ โอเค ความสามารถนะครับ เมื่อก่อสร้าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์ค แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ย รับ marble คืนด้วยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้าง แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือก่อสร้าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สร้างไฟปีศาจครับ ในพื้นที่แลนด์มาร์คทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตกไฟปีศาจเนี่ยก็โยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะ จะเหมือนน้องซาโฮเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มก็คือมีกันวิกด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับผมผมมองว่าอย่างนั้นนะ ส่วนวัตถุดิบที่ต้องเก็บนะครับ ก็มีลูกโป่งนะทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ เอ้ย สิบ อันพูดผิดไม่ใช่ เออ นะ ก่อนจะเริ่มไปสุ่มเนี่ย ผมขอแบบรวมแล้วกัน แบบผมลองสุ่มไปแล้ว นิดหน่อยก็เลยแบบ อ่ะ การ์ดที่ได้มี อีโว ชาลาวัน อารอน จูน่า ไวมูฮุน โกลเด้นคาเลน ป้าลีมัส เอ้ย หมาป่าลีมัส ไอสัตว์กูพูดผิดเลย สาวน้อยโซฟี เกส แล้วก็ซูเปอร์เลนน่านะ ผมแนะนำว่าใครยังไม่มีซูเปอร์สตาร์เลนน่านะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมแนะนำว่าให้ลองมารวมฟิกดูนะ เพราะว่าซูเปอร์สตาร์เลนน่าเนี่ยถือว่าออกค่อนข้างดีนะ จากที่ผมเห็นเพื่อนๆผมสุ่มนะครับ แล้วก็ถามว่าเนี่ยเห็นปะซูเปอร์สตาร์เลนน่าที่หวังไว้นี่ก็หวังเอสนะ ก็คือเพชรน้อยแต่ว่าผมแบบอยากจะทำอ่ะเนาะอืมทำไงได้อ่ะอืออะไรอย่างเงี้ย ก็ระหว่างรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมแนะนำว่าเอาการ์ดอะไรดี อย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกได้นะผม เดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลย ถ้ารวมได้ชาละวันเลยนี่คือแบบกูล่องเลยนะ แต่คงไม่ได้หรอก รู้ๆอยู่แล้ว เอาจริง อืม โอเค พร้อมพร้อม อ่ะ ก่อนจะไปเริ่มเนี่ยเรารวมกันไปก่อนไง เอาว่ะ Grace อ่ะ โอเคนะครับ ก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือการ์ดที่มาเนี่ยมีชาละวัน เคที่ อัสลันนะครับ แล้วก็ชาละวัน คือชาละวัน อัสลัน เคที่เนี่ยใช้สี่ใบแรกเท่ากันนะ แต่ผมแนะนำที่สุดผมแนะนำอัสลันนะ ลองลงมาเป็นชาละวัน เคที่ผมว่ามันไม่ค่อยเก่งนะสำหรับผมอะผมมองว่าอย่างนั้นนะ อ่ะ มาเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่า เพชรเรามีแค่เนี้ยพันเจ็ดอืม สิ่งที่ออกยากก็คือลูกโป่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดการ์ดตัวละครเลยดีกว่า ไป ลุย คืออย่าง สองพัน เนี่ย ผมขอสักสี่ใบอ่ะจะดีมากเลย อันนี้คือแบบไม่หวังมากนะ อือหือ เกมปัด เกมปัด เอาวะเกลือจัดโอ้แล้วหมุนนานหมุนนานอย่างนี้คือต้องมาใช่ปะ อุ้ยลูกโป่งมาหนึ่งตัวสวยครับสวยครับเหลือเก้าโอ้ยไม่เยอะเลยไอ้เหี้ยเก้าตัวไอ้สัสถ้าใครจะทำเนี่ยผมแนะนำว่า ตัวนี้ก็ดีนะแต่ว่า มันก็ยังต้องพึ่งจี้แบบจี้ดูอยู่นะแต่ถ้าใครจะทำจริงๆถ้าสมมติว่าไม่ทำตัวใหม่ถามว่าทำอะไรดีใช่ปะก็คืออัตลันอย่างที่ผมบอก ขู่พันนี้นี่คือเกลือสุดๆเลยนะเนี่ย อุ้ยอ้ามาสองตัวเออพันพันละสองตัวเนี่ยกำลังดีพันละสองตัวกำลังดี ปั๊บปุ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 ๊บไม่ออกนะครับไม่ออกอือหือเหมือนว่าเวนนี้ก็จากที่ผมดูก็ออกง่ายอยู่นะเปอร์เซ็นต์ของลูกโป่งก็สองเปอร์เซ็นต์ก็ไม่น้อยนะแต่เกมมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยหมุนอยู่ได้ ไอ้สัส ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่จะนอนอย่างเดียวเลยจระเข้เนี่ย เอออ้าวกดสุ่มไปแล้วไม่ใช่หรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเกมดีเลยอีกอะเฮ้ยไอ้เหี้ยสามใบ ว้าย ไอ้สัสสองพันสองพันได้สี่ตัวนี่คุ้มนะ เอาจริง ตัวที่สี่ต้องมาแล้วปะเอาตัวที่สี่มา โอ้โหเหมือนเวนนี้มันจะอวยผมว่าเฮ้ยวัยรุ่นโกโกวาตัวที่ห้าต้องมาแล้วปะ ผมไม่ออกนะเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็กฟรีกันก่อนดีกว่า แพ็กฟรีกูขอ S สองตัวเอ้ยไม่ใช่ S อะไรวะเออลูกโป่งสักสองตัวเนี่ยกำลังจะดีนะฮะถ้าได้สิถ้าได้ยินเสียงแบบรบกวนของฝนนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เออผมลืมบอกว่ามีลูกเต๋าใหม่มาด้วยนะก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆหนูๆนะครับ หืยเอาวะเอาวะ ปรับไม่ต้องห่วงผมบอกเลยว่ามีรีวิวชาละวันให้ดูแน่นอนนะ อีโว เนี่ยเฮ้ยมาอีกหนึ่งโอ้โห อะไรอะครับผมน้องๆอือก็แบบผมอะอื้มสมเลงกองแกงต้องตองแต่งกูร้องเฮียอะไรกูเนี่ยเออมาเดี๋ยวเปิดของฟรีก่อน ก็ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะถือว่าสวยขาดอีกหกไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะก็เฮียละไอ้สัสเพชรก็ไม่มีนะฮะ ทำไมมันดีเลยวะ ผมว่าผมก็รีเกมแก้ก่อนจะเข้าอัดคลิปแล้วนะเนี่ย อืม โอ้โหจระเข้อาบน้ำ ปั๊บ ยังไงยังไงเปร่งไอ้เหี้ยมันจะหลับอย่างเดียวไม่ได้นะฮะวัยรุ่น ปุ๊บ เขาหลับไงคือเขาหลับไม่ตื่นอะแล้วเว้นเนี้ยแม่งถึงวันที่ วันที่เก้าอ่ะเออคิดดูดิเว้นอยู่โคตรยาว อุ้ยขออภัยในเลย โอ้โหจระเข้หลับ อีเชี่ย อ่ะไหนดูดิตอนนี้มีทั้งหมดกี่อัน เฮ้ยมีห้าตัว แปลว่าผมสุ่มได้ตอนที่ผมกดข้ามเมื่อกี้ ขาดอีกห้าตัว เฮ้ย แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน เอ่อรับลูกบาศก์เพชรมาเปิดก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวขอแบบหยุดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวไปเปิดลูกบาศก์เพชรก่อน โอเค เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการไปเปิดลูกบาศก์เพชรที่ดองเอาไว้นะครับ ก็ได้มาหกร้อยเพชร อ่ะ เมื่อกี้สุ่มไป สองพัน เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อดีกว่าว่าจะปิดหรือเปล่านะครับ เออหือ ถ้าไม่ปิดนี่ผมก็คงต้องแบบ นั่งเล่นหาเพชรต่อ เออ ผมอะ อื้ม โอ้โห นอนว่ะ นอนไม่พักรักไม่บอกนะฮะ ไอ้เหี้ย ยังไง ยังไง ชึบ ลูกโป่งไม่มาเลย กูเผลอกดอะไรเนี่ย ทำไมหมุนหมุนติ้วติ้วเลย อ๋อ สุ่มไปแล้ว เปี้ยง ไม่ออกครับผม เหลือแพ็กฟรีอ่ะ สามอันสุดท้าย ไม่ ไม่ปิดนี่ก็คือคงต้องไปเล่นแบบหาเพชรเก็บเพชรเอาอะเนาะ แต่มีรีวิวให้ดูแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับผม บอกเลย อือผมอะ โอ้โห แม่งไม่ปิดจริงดิ กูถามจริง จาน โอ้โห จระเข้นอนหลับนะครับผม ก็ยังไม่ได้นะ ยังไง อันนี้คือแพ็กสุดท้ายแล้วนะ ที่จะเปิดเนี่ย เพราะว่าหมดเพชรละ เดี๋ยวคงต้องแบบไปนั่งเล่นเก็บ แต่เว้นถึงวันที่หกอ่ะ ยังไงก็ปิดอ่ะ อืม สี่พัน ชึบ อ่ะ สุดท้ายแล้ว กล่องสุดท้าย อันเนี้ย สี่พันอมดาวแบบไม่ต้องเสียดาย ปัง โอ้โห นี่มึงเพิ่มเรทจริงไหมเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย